สวัสดีจ้า วันนี้เอา บอน ใบม่วงลายเขียวมาให้ดูนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นข้างล่างนะคะ เป็นข้างล่างมาดูกันชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เราจะดู อันนี้เป็นใบ ที่เรามองจาก ข้างบนดูว่าเขา ดูดซึมน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ลำต้นก็จะ ออกเป็น ลาย จุดดำๆนิดๆนะคะพี่น้อง สวยงามไหมคะ